มันตีสุ อกุตูหลังแปลว่า ในการปรึกษาหารือเอาจริงเอาจัง ย่อมต้องการคนไม่พูดพล่าม เมื่อปรึกษาหารือเอาเหตุผล ต้องการคนพูดจริงทุกสิ่งสี คนพูดพล่ามโง่เขลาไม่เข้าที กล่าววจีสิ่งใดไม่ได้ความ เหมือนสายชนล้นคลองเต็มท้องทุ่ง เป็นผักบุ้งโหรงเหรงจงเกรงขาม ไร้เนื้อหาสาระพละความ คนพูดพล่ามดีแต่คุยถุยน้ำลาย เมื่อตอนที่คุณศักดาไปปลูกกระท่อมที่เชิงเขานาคลพบุรี อยู่อาศัยไปได้ประมาณปีเศษก็มีโอกาสรู้จักกับผู้หญิงชาวบ้านป่าคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้วัยก็ไม่เกินห้าสิบห้า ห้าสิบหกอะแต่ว่ายังแข็งแรง รูปร่างค่อนข้างจะอ้วนใหญ่เดินเหินคล่องแคล่วแถมกินหมากเป็นประจำไว้ผมทรงดอกกระทุ่มมีจรยาวเหน็บหู เวลาไปไหนมาไหนก็มักจะแบกอีหวดมีดอีหวดที่มีคมวาววับไปบนบ่าอยู่เสมอ ไม่เคยเห็นเดินมือเปล่า ครั้นอยู่มาวันหนึ่งขณะที่คุณศักดากำลังดายหญ้าหน้ากระท่อม ผู้หญิงคนนี้ก็เดินเข้ามาโอภาปราศัยด้วยแล้วก็ขอน้ำดื่มแก้กระหายขันหนึ่ง คุยอิเละเคละขระชั่วครู่แล้วก็ก็ลากลับไป อ่า บ้านเขาบอกบ้านอยู่หลังเขาต้องเดินอีกนานโขว่างั้น พอผู้หญิงคนนี้จากไปลุงผิวพรานป่าที่ชอบอัธยาศัยซึ่งกันและกัน จนเคยมานอนค้าง กับคุณศักดาหลายครั้งก็เข้ามายังไม่ทันเห็นหลังผู้หญิงคนนั้นไวๆอยู่แกก็ถามออกมาว่า ยายอิ่มแกมาทำอะไรที่เนี่ย คุณศักดาก็บอกไปว่าแกมาขอน้ำกินแล้วก็คุยเดี๋ยวเดียวก็ลาไป ลุงผิวได้ฟังอย่างนั้นก็เตือนคุณศักดาบอกว่า ทางที่ดีนะอย่าให้แกมากินน้ำที่นี่อีกต่อไปดีกว่า ก่อนที่คุณศักดาจะถามอะไรแกต่อ ลุงผิวก็เดินไปที่ตุ่มน้ำที่มีขันยังลอยอยู่ แกรีบหยิบขันใบนั้นขึ้นมาดมดมดูแล้วก็ล้วงมือเข้าไปในตุ่ม เอาแขนกวนน้ำแรงๆหลายรอบแล้วจับตุ่มคว่ำเทน้ำออกจนเกลี้ยงทันที คุณศักดาก็ชักเอะใจที่เห็นลุงผิวทำแปลกๆอย่างนั้นก็ถามแกว่าเอ้า เรื่องอะไรลุงไปเทน้ำฝนในตุ่มหมดอะลุง เข้ามาขอน้ำกินขันเดียวถึงกับคว่ำตุ่มทิ้งเชียวเหรอ แทนที่แกจะตอบคำถามของคุณศักดา แกก็กลับบอกถ้าคืนนี้ไม่มีขโมยเข้ากระท่อมแกนี่ข้ายอมให้แกกระทืบ คุณศักดาก็ชักจะงงก็ถามแกออกไปว่ามันเรื่องอะไรอ่ะ อยู่ดีๆจะมีขโมยมาเข้าคืนนี้ อีนางอิ่มนี่มันวางยาเบื่อนายแล้วนายไม่รู้เหรอ ขันที่นายส่งให้มันกินน้ำอ่ะ พอมันกินเสร็จมันก็แอบใส่ยาเบื่อเอาไว้ที่ก้นขันแล้วมันก็ส่งคืน แกก็ไม่รู้แกก็ลอยขันไว้ในตุ่ม ยาเบื่อที่ติดติดก้นขันมันก็ละลายเต็มไปหมด พอแกกินเข้าไปสักอึกสองอึกก็เดี๋ยวเดียวก็หลับเป็นตายไปเท่านั้นเนี่ย เอ้า แล้วยายอิ่มแกจะทำเพื่อประสงค์อะไรอ่ะปะโถเฮ้ย เขารู้กันทั้งหมู่บ้านว่ายายนี่นะเสือเต็มตัว ไม่ใช่เสือธรรมดานะมันจ่าฝูงทีเดียวแหละ เสร็จแล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าแต่เดิมยายอิ่มนะไม่ใช่คนหมู่บ้านเนี้ย แกอยู่นอกเขตออกไป ผัวแกถูกตำรวจเขายิงตายหลายปีแล้วเพราะชอบออกขโมยบัวขโมยควายชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านเดียวกับแกหรือว่าคนละหมู่บ้าน ผัวยายอิ่มนี่ไม่มีเลือก พอได้วัวได้ควายมา ก็ต้อนเอาไปขายนอกจังหวัดจนนานๆเข้าก็กำเริบเสบสาร ตั้งตัวเป็นหัวหน้าโจรเที่ยวปล้นสะดมเข้าไปทั่ว แล้วก็เข้ามาลพบุรี จนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาเห็นออกจะหนักข้อก็เลยตามล่า ในที่สุดก็ไปถูกยิงตายกลางไร่ข้าวโพดจนได้ พอผัวยายอิ่มตายยายอิ่มก็เสียอกเสียใจเป็นอันมากถึงแกร้องไห้ฟูมฟาย หาว่าชาวบ้านข่มเหงแกโดยไปบอกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองให้มาเก็บผัวแก ยายอิ่มนะคร่ำครวญอยู่หน้าที่ตั้งศพบนเชิงตะกอน โดยไม่ได้มองถึงความทุกข์ยากที่ชาวบ้านเขาต้องขาดเครื่องมือทำมาหากินคือวัวควายที่ผัวของแกไปล้างไปผลาญเขา แกนึกแต่ว่าแกเป็นผู้เสียหายเพราะผัวแกตายอยู่ฝ่ายเดียวจะเรียกว่าความทุกข์ผู้อื่นนั้นไม่มีมีแต่ความทุกข์ของแกเป็นใหญ่ ครั้นแล้วไอ้ความเศร้าโศกของแกก็ถึงขีดสุดแกก็ประกาศออกมาว่าตัวแกจะต้องแก้แค้นให้ผัวแก จะขอคุมเหล่าสมุนโจรออกปล้นสะดมชาวบ้านทุกหลังคานับแต่นี้เป็นต้นไปแกว่างั้น ชาวบ้านเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็บอกข่าวซึ่งกันและกันแล้วก็ประชุมร่วมกัน ออกความเห็นว่าถ้าขืนปล่อยยายอิ่มไว้ในหมู่บ้านพวกเขาอีกต่อไปน่ากลัวหมู่บ้านจะลุกเป็นไฟทุกหลังคาเรือน เอาไว้ไม่ได้แล้ว พอคิดเห็นพ้องต้องกันอย่างนี้ ก็ยื่นคำขาดให้ยายอิ่มอพยพไปอยู่ที่อื่นซะเดี๋ยวนั้นเลยไม่อย่างนั้นพวกเขาจะไม่รับรองความปลอดภัย นั่นก็คือต้นเหตุที่ยายอิ่มนะย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้นะลุงผิวแกเล่าให้ฟังอย่างนั้น แล้วเล่าต่อว่าเมื่อครั้งยายอิ่มมาอยู่ใหม่ๆชาวบ้านป่าที่นี่ก็อดเวทนาแกไม่ได้เพราะแกมาตัวคนเดียวลูกเต้าก็ไม่มี ก็ช่วยเหลือคนละไม้คนละมือปลูกกระท่อมหลังเขาให้แกอยู่อาศัย ปีต่อมาก็มีคนแปลกหน้าเข้ามาถามหายายอิ่ม แล้วก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกในหมู่บ้านนี้เรื่อยมา หนักเข้าของบ้านนั้นก็หายของบ้านนี้ก็หายแต่เอียงบ้านหัวเขานี่โดนหนักกว่าเพื่อน ลูกควายหายไปทั้งตัว จนกระทั่งระยะหลังนะเขาช่วยสืบกันดูก็พอจะรู้เขาว่าเป็นฝีมือยายอิ่มกับพวกนี้เองไม่ใช่ใคร อ้าวแล้วทำไมไม่มีใครบอกตำรวจอ่ะก็เอาหลักฐานที่ไหนไปบอกกันนะ เออพวกมันเอาอะไรไปมันก็แอบไปขายแดกเรียบ ไปขายที่ไหนพวกเราก็รู้แต่ไม่มีปัญญาจะตามมัน คุณศักดาได้ฟังอย่างนี้แล้วก็ออกจะหนักใจ ที่หนักใจนั้นไม่ใช่กลัวขโมยมันจะเข้ามายกอะไรในกระท่อมไป เพราะถ้าจะพูดไปแล้วของมีค่ามีราคาในกระต๊อบนี่ไม่มีอะไรหรอกนะ ถ้าหากว่าเกิดจะต้องนอนสลบไสลเพราะยาเบื่อของยายอิ่ม อย่างเก่งมันก็คงจะได้ปืนไปขายกินกระบอกเดียวของอย่างอื่นมันไม่มีราคาอะไร ที่ว่าหนักใจก็เพราะถ้าขโมยมันเข้ามาจริงๆมันคงไม่มาคนเดียว อย่างน้อยก็ต้องสองคนขึ้นไป อ่าแล้วยายยายอิ่มจะมาด้วยหรือเปล่า แกคงนกรู้นอนรอสบายใจเฉิบอยู่ที่กระท่อมของแก แล้วเราจะเอาผิดกับแกได้ยังไง คืนนั้นตกยามสามขโมยก็เข้ามาจริงๆอย่างคำพูดของลุงผิว แต่มันยังไม่ทันจะหยิบจะฉวยอะไรเป็นชิ้นเป็นอันลุงผิวก็กระโดดเข้าตะครุบเอาไว้สักคนหนึ่ง ปล้ำกันอยู่อึกอักอึกอักส่วนอีกคนเห็นท่าไม่ดีก็วิ่งพุ่นฟุ้งออกไปก่อนที่ คุณศักดาจะลงมือ เมื่ออีกคนหนึ่งหนีไปโดยทิ้งเพื่อนเอาตัวรอดอย่างนี้ เจ้าคนที่เหลือก็หมดกำลังใจโดนกำปั้นลุงผิวไปสามสี่ทีก็ลงไปคลานยอมให้มัดซะดีๆทั้งสองคนก็คุมคนร้ายไปหาผู้ใหญ่บ้านซึ่งพอรู้เรื่องก็ถึงกับเต้น แล้วก็รีบระดมชาวบ้านสิบประคนออกเดินทางไปบ้านหลังเขาของยายอิ่ม โดยพาขโมยคนนั้นไปด้วยเพื่อจะให้ยืนยันว่ายายอิ่มเป็นคนใช้มาลักขโมยของชาวบ้านมาหลายครั้งหลายหนแล้ว ทั้งนี้เพราะผู้ใหญ่ก็เจตนาจะเอายายอิ่มเข้าคุกให้จงได้ในคืนนั้น แต่ว่ายายอิ่มไม่ต้องเข้าคุก แกรอดจากตารางจนได้ เพราะว่าเมื่อตอนที่ทุกคนไปถึงกระท่อมของแกนั้นแกก็เกือบจะสิ้นใจอยู่แล้ว แกโดนแทงหน้าอกจนมิดด้ามมีดที่ปล่อยคาเอาไว้เออแกยังไม่ตาย ยายอิ่มเล่ากระท่อนกระแท่นว่าไอ้โจรขโมยอีกคนหนึ่งที่หนีไปนั้น มันหวนกลับไปหาแกในคืนนั้น มันผิดหวังจากการที่เข้าไปขโมยของของคุณศักดา เอาของคุณศักดาไม่ได้และยังเสียเพื่อนคู่หูไปอีกด้วย ความผิดหวังของมันครั้งนี้กลายเป็นโทสะเพราะมันคิดว่ายายอิ่มน่ะหลอกมันกับเพื่อนไปให้เขาจับ ทางออกของคนร้ายก็มีอยู่ทางเดียวเมื่อเกิดความโกรธแค้นก็ต้องหาทางแก้แค้นให้จงได้ มันก็รีบกลับไปบ้านหลังเขาที่ยายอิ่มนอนรออยู่ที่นั่น พอยายอิ่มได้ยินเสียงมันเรียกก็นึกว่าหวานหมูแล้วเปิดประตูกระท่อมให้มันเข้าไปจ้วงแทงเอาง่ายๆเลือดสีแดงเข้มไหลนองพื้นดินเหม็นคละคลุ้งไปหมด ตาของแกนี่เบิกกว้างอยู่เมื่อแกเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ปากแกก็อ้าพะงาบพะงาบคล้ายๆจะบอกว่า เออ กูผิดเองแต่แกไม่ทันจะพูดอะไรก็พลันสิ้นใจซะก่อน ที่ทุกคนจะได้ซักถามต่อชื่อเสียงเรียงนามของเจ้าคนที่แทงแก เรื่องนี้เป็นเรื่องของกรรมที่ตามได้รวดเร็วเพราะว่าเพียงเวลาไม่ถึงสองปีที่ยายอิ่มมาอยู่หมู่บ้านนี้ ข้าวของตลอดจนลูกแง่ลูกควายของชาวบ้านป่าเพิ่งจะสูญหายไปเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เอง และครั้งสุดท้ายแกก็เพิ่งจะวางยาเบื่อคุณศักดาเอาตอนบ่าย พอตกยามสามคืนนั้น เงากรรมก็ตามทัน ยายอิ่มหนีเงาของแกไม่พ้นผัวแกปล้นเขาฆ่าเขา เอาทรัพย์สมบัติขนมาให้แกแกก็รับไว้ด้วยความยินดี แกมีส่วนในกรรมที่ผัวได้ก่อเอาไว้เหมือนกับเข้าหุ้นลงทุนในบริษัทเดียวกัน ทั้งต่อมาแกถึงลงทุนเอง ที่ลงทุนขนาดหนักก็เห็นจะได้แก่ ลูกควายของตาเอียงบ้านหัวเขาเนี่ย ชาวบ้านก็ไปพบซากลูกควายโดนแล่เนื้อเถือหนังเหลือแต่กระดูก ยายอิ่มกับพวกฆ่าลูกควายเอาเนื้อไปกินไปขายในครั้งนั้น ลูกควายที่ไร้เดียงสาเพิ่งจะลืมตาดูโลกได้ไม่ถึงขวบปีไม่เคยทำร้ายใคร ก็ถูกพวกใจทมิฬหินชาติมันฆ่าแกงได้ลงคอ เสร็จแล้วยายอิ่มก็ต้องตามลูกควายไปด้วยเออด้วยประการฉะนี้ละครับ นะ ภายในหมู่บ้านคุณถาวรเนี่ยมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งครอบครัวนี้มีห้าคน หัวหน้าครอบครัวชื่อนายเผย ภรรยาชื่อนางดอน แล้วก็แกมีลูกสามคน คนโตเป็นผู้ชายชื่อเจ้าเตี้ยลูกสาวลูกสาวสองคนชื่อแต๋วกับแตนอ่า บ้านนี้อยู่ใกล้ๆบ้านคุณถาวร ครอบครัวของนายเผยนี่มีอาชีพทำนาทำไร่ตามประสาคนบ้านนอกคอกนาฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรพอมีกินมีใช้ไปวันๆเท่านั้นเอง นายเผยคนนี้นิสัยไม่เหมือนชาวบ้านเขาคือแกชอบลักชอบขโมย ลักเล็กขโมยน้อย สมัยแต่งงานใหม่ๆแกก็ทำตัวดีอยู่หรอกดีอยู่พักนึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้าน ทีนี้แกเป็นคนรักเมียพอแต่งงานเสร็จก็แยกตัวออกมาจากพ่อตาแม่ยายออกมาสร้างบ้านอยู่ตามลำพังก็ตามประเพณีกันละ เพราะว่าที่บ้านพ่อตาเนี่ยเขายังมีน้องเมียอีกสองคนนะ นายเผยแต่งงานได้ประมาณปีหนึ่งเมียแกก็ท้อง แกก็ดีใจมากที่จะมีลูกแกก็ไม่ให้เมียทำงานทำการอะไรแม้แต่หุงข้าวตักน้ำทำอาหารนายเผยทำเองหมด เมียอยากจะกินอะไรก็จะหามาให้ มีอยู่วันหนึ่งนายเผยก็พาเมียไปเดินออกกำลังกาย โดยเดินไป ทุ่งนาของแกเองทุ่งนาของแกก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ พอไปถึงทุ่งนาเมียนายเผยก็มองไปเห็นสับปะรดของเพื่อนบ้านที่เขาปลูกเอาไว้ในสวนใกล้ๆกับทุ่งนาของตัวเนี่ย เวลานั้นกำลังท้องอยู่ด้วยมองเห็นอะไรก็อยากไปหมด พอเห็นสับปะรดก็อยาก ก็บอกนายเผยให้ไปเอาสับปะรดมา นายเผยก็บอกเมียบอกไม่ใช่ของเราจะไปเอามาได้ยังไงอ่ะ ก็ไปขโมยมาสิ ไม่มีใครเห็นหรอก เอาเหอะ นะ นายเผยทนเมียอ้อนวอนไม่ได้ก็เลยปีนข้ามรั้วไปเอาสับปะรด ตั้งแต่นั้นมานายเผยก็จะไปขโมยสับปะรดมาให้เมียกินตลอด ทำอย่างกับว่าไอ้สวนสับปะรดที่ว่าเนี่ยเป็นสวนของตัวเอง ไปถึงก็หักเอาหักเอาแทบทุกวัน เมื่อการขโมยของคนอื่นมันง่ายอย่างนี้ ก็ทำให้นายเผยติดนิสัยเป็นคนขี้ขโมยเพราะเมียเป็นผู้บงการ ทีแรกเมียก็บงการต่อมาเมียไม่ต้องบงการอีกแล้วนายเผยบงการตัวเองเลยเป็นขโมยประจำบ้าน แต่ของใหญ่ๆแกไม่เอานะ แกขโมยแต่ของเล็กๆนายเผยทำไปโดยที่ไม่นึกเลยว่าไอ้การผิดศีลข้อสองอทินนาทานเนี่ยมันเป็นบาป ก็อย่างว่าละ ถ้าแกเชื่อว่าศีลข้อนี้ มีอยู่เนี่ยในใจแกก็คงจะไม่ขโมยนะ นายเผยถูกชาวบ้านตราหน้าว่าเป็นคนขโมยแต่ว่าไม่มีใครกล้าว่าต่อหน้าเพียงแต่พูดนินทา เมื่อถึงฤดูทำนาฝนก็ตกครอบครัวนายเผยก็ทำนาเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป ฤดูทำนานี่น้ำมันจะเข้ามาเต็มทุ่งเลย ชาวบ้านเขามักจะทำของดักปลาเช่นใส่ไซกัน ที่นาของนายเผยก็อยู่ติดกับที่นาของลุงป้อม ลุงป้อมนี่ก็คือเจ้าของสวนสับปะรดที่นายเผยไปขโมยมาให้เมียกินนั่นแหละ นาของลุงป้อมนี่อยู่เหนือนานายเผย เวลาน้ำไหลมาน้ำจะไหลผ่านนาลุงป้อมก่อนก่อนที่จะไหลมานานายเผย ก็ทำให้การดักไซของลุงป้อมนี่ได้ปลามากกว่านายเผย นายเผยรู้สึกอิจฉาลุงป้อม พอตกเย็นลุงป้อมก็จะดักไซไว้ใส่ไซไว้ทั้งคืน พอตอนเช้าค่อยมาดู ปรากฏว่าคืนนั้นยังไม่สว่างนายเผยก็มาขโมยเอาปลาที่ใส่ลุงป้อม ลุงป้อมก็ไม่รู้ว่ามีคนมาขโมย ก็นึกว่าปลาไม่เข้า ก็ใส่ใส่ไว้อีกนายเผยก็ไปเอาอีก พอรุ่งเช้าลุงป้อมก็ไปดู ก็ไม่รู้อีกแล้วว่ามีคนมาขโมย แต่ทีนี้เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้หลายครั้งเข้าลุงป้อมแกก็เกิดสงสัย แกก็คอยแอบดู ตอนเย็นลุงป้อมก็ดักใส่ไว้ก็ซุ่มแอบดูอยู่ พอได้เวลาก็มาแล้วนายเผยนะ มาถึงก็เหลียวซ้ายแลขวาพอแน่ใจว่าปลอดภัยก็จับใส่ขึ้นมา เทเอาปลาออกเสร็จแล้วก็ใส่ใส่ไว้เหมือนเดิม ลุงป้อมเนี่ยตอนที่แอบดูอยู่แกไม่ทำอะไร หลังจากนั้นก็มาคุยให้ชาวบ้านฟังว่า แกรู้แล้วใส่แกโดนนายเผยมาลักเทปลาไปเอาไปหมดเลย เรื่องนี้ก็รู้ไปถึงหูนายเผยนายเผยก็โกรธมากทั้งทั้งตัวเองไปเอาเขาจริงๆอ่ะ ก็คิดอยู่ในใจว่าต้องแก้แค้นลุงป้อมให้สาสมทีเดียวไปเที่ยวพูดได้ พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวชาวนาก็เกี่ยวข้าวมารวมกันที่เถียงนาเป็นจุดเดียวก็ทำเป็นลานข้าว เสร็จแล้วก็เอาข้าวมากองรวมกัน รวมทั้งลุงป้อมแล้วก็นายเผยด้วย นายเผยก็รอเวลาที่จะแก้แค้นลุงป้อมมานานแล้วก็เพิ่งจะได้โอกาสตอนนี้ละ ตกกลางคืนนายเผยก็แอบไปเผากองข้าวลุงป้อม โดยแกไม่คิดเลยว่าไอ้การเอาไฟเผาข้าวซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณน่ะมันเป็นบาปมาก แกไม่มีธรรมะในจิตใจเลย พอรุ่งเช้าข้าวลุงป้อมไม่มีเหลือเป็นขี้เถ้าไปหมด ลุงป้อมเสียใจจนร้องไห้เลยข้าวที่อุตส่าห์ปักดำมาอย่างเหน็ดเหนื่อยกว่าจะเป็นข้าวมานี่มันยากเย็นขนาดไหน เสร็จแล้วก็มาถูกเผาไม่เหลืออะไรเลยก็ทำให้ในปีนั้นน่ะลุงป้อมต้องซื้อข้าวกิน ฝ่ายนายเผยเมื่อเห็นคนอื่นฉิบหายด้วยฝีมือตัวเองก็ยิ้มอยู่ในใจ เพราะว่าลุงป้อมไม่เอาเรื่องปล่อยให้เป็นเรื่องของกรรมเวรใครสร้างกรรมอะไรไว้กรรมมันก็ต้องตอบสนองเองแหละ หนึ่งปีผ่านมาคงจะเป็นเพราะกรรมตามทัน หน้าเก็บเกี่ยวนี่แหละนายเผยพาลูกเมียออกไปทุ่งนาเพื่อเกี่ยวข้าว เสร็จแล้วก็เอาข้าวมารวมมันที่ลาน วันนั้นนายเผยเกี่ยวข้าวเสร็จพอดีเหตุเกิดตอนเที่ยง นายเผยกับเมียก็ออกไปเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่งก็ปล่อยให้ลูกสาวคนเล็กเล่นอยู่เถียงนาคนเดียว ด้วยความซนของเด็กอายุสี่ขวบนี่ลูกสาวนายเผยก็เอาไม้ขีดไปจุดใส่กองข้าวที่นายเผยขนมารวมกัน ข้าวมันแห้งอยู่แล้วพอจุดไฟใส่มันก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว นายเผยอยู่กลางทุ่งนามองเห็นควันเห็นไฟกำลังลุกไหม้กองข้าวของตัวก็ตกใจวิ่งมาเพื่อจะดับไฟ แต่ก็สายไปแล้วไฟมันลุกแรงมากลมก็แรง จนปัญญาที่จะดับได้พริบตาเดียว ข้าวในเผยก็เหลือแต่ขี้เถ้า ในเผยนี่โกรธเหลือเกินนะจับลูกสาวคนเล็กมาได้ก็ตีโดยไม่ยั้งมือแต่เมียก็มาห้ามไว้ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ในเผยต้องซื้อข้าวกินเหมือนกับลุงป้อมปีนั้นนะ สองปีต่อมาลูกชายในเผยก็แต่งงานแยกตัวออกไปอยู่กับเมีย เพราะว่าลูกชายไม่ชอบนิสัยพ่อตัวเองเนี่ยบาปกรรมตามทันในเผยแล้ว คืนหนึ่งนายเผยออกไปส่องปลาตามทุ่งนาไปเจอเบ็ดที่ชาวนาเขาใส่ไว้ นายเผยก็ส่องไปหาเบ็ดที่มีปลาติดเบ็ดพอเจอนายเผยก็ปลดเอาปลาไปนี่ตามนิสัยเคยตัวคือลักขโมยซะจนเคยตัว เสร็จแล้วแกก็ส่องหาคันเบ็ดคันใหม่ต่อ คราวเคราะห์ของนายเผยมาถึงปรากฏว่านายเผยโดนเบ็ดปักมือเอาออกไม่ได้ เลยรีบกลับบ้าน พอมาถึงบ้านก็เอามีดกรีด กรีดเนื้อตัวเองเพื่อเอาเบ็ดออกเสร็จแล้วก็เอาพลาสเตอร์ปิดแผลไว้ แผลไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ตั้งหลายวัน แผลก็ไม่หายแถมเปื่อยออกไปเรื่อยๆนายเผยก็ไม่ไปหาหมอปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ จนแผลลุกลามใหญ่เปื่อยขึ้นเรื่อยๆนายเผยจึงได้ไปหาหมอเจ็บทนไม่ไหว นายเผยโชคร้ายหมอบอกว่าเป็นบาดทะยักต้องตัดแขนออกถึงจะหาย ในที่สุดนายเผยก็ต้องตัดแขนขวาออกก็เลยกลายเป็นคนแขนด้วนหาเลี้ยงชีพไม่ได้ หนำซ้ำเมียก็เจ็บออดออดแอดแอดเดี๋ยวเจ็บท้องเดี๋ยวเจ็บโน่นเจ็บนี่ แค่นั้นยังไม่พอหลังจากถูกตัดแขนแล้วนายเผยก็ป่วยเป็นโรคนิ่วในกระเพาะอาหาร ซูบผอมลงจน ไปผ่านิ่วออกที่โรงพยาบาล แล้วอยู่ต่อมาอีกไม่นานเมียนายเผยก็ป่วยหนักอาเจียนออกมาเป็นเลือดลูกเต้าแกก็ช่วยกันรักษาพาไปหาหมอบ้างรักษายาพื้นบ้านบ้างก็ไม่หายสักที วันๆได้แต่ร้องว่าปวดท้องปวดท้องกินข้าวไปก็ปวดแล้วก็อาเจียนออกมา ร่างกายก็เหลือแต่กระดูกจนในที่สุดนางดอนก็จากโลกนี้ไปอย่างน่าสมเพช เหลือแต่นายเผยซึ่งก็ป่วยเหมือนกัน ต่อมานายเผยมีอาการตัวร้อนมากไม่เป็นอันจะกินจะนอนร้อนเหมือนกับไฟเผาตัวเอง ตามเนื้อตามตัวเป็นผื่นแดงเหมือนกับถูกไฟลวกไม่มีผิดเลย เหตุอย่างนี้เองที่ทำให้นายเผยสำนึกผิดก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงป้อมฟัง ลุงป้อมที่ว่าเป็นเจ้าของข้าว ที่แกไปเผาข้าวเขาเนี่ยลุงป้อมแกก็อโหสิให้เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้วอะ นับแต่วันนั้นมานายเผยก็หันหน้ามาทำบุญทำทาน เข้าวัดฟังเทศน์รับศีลทุกวันพระ แต่ก็ยังตัวร้อนอยู่อย่างนั้นล่ะทรมานมาก นายเผยสรุปให้ฟังว่าเรื่องนี้มันเป็นเวรกรรมของแกที่แกเคยก่อเอาไว้นะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยนายเผยเป็นคนเล่าให้คุณถาวรฟังเองเพราะว่าตอนที่คุณถาวรบวชเป็นพระอยู่ที่วัดประจำหมู่บ้านเนี่ย คุณถาวรเห็นตัวแกเป็นผื่นแดงก็เลยถามว่าเป็นอะไร นายเผยก็เล่าให้ พระถาวรฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เสร็จแล้วแกก็พูดถึงความในใจของแกให้ฟังบอกว่า ถ้าผมรู้ว่าเวรกรรมนั้นมีจริงนะครับหลวงพี่ ผมจะไม่ทำความชั่วเลย ทำบุญทำกุศลแล้วสบายใจดี ทำชั่วน่ะใจคอมันไม่สบายละตั้งแต่จะไปหยิบไปฉวยเอาของเข้ามาแล้วนะ แต่ก็ดีใจที่ว่าเออสำนึกได้ก่อนต่อไปนี้จะทำความดีให้มากที่สุดมันบั้นปลายของชีวิตแล้วอะครับ ทุกวันนี้นายเผยอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ทุกวันพระแกจะมาฟังเทศน์แล้วก็จำพรรษาที่วัดนั่นแหละ บางคนเห็นแกพนมมือไว้ก็หัวเราะเพราะว่าแกเหลือแขนข้างเดียวอะ เวลาพนมมือก็พนมข้างเดียวแต่นายเผยก็ไม่ได้สนใจกับเสียงหัวเราะ แกก็บอกว่า คนร่างกายดีคนร่างกายพิการ ถ้าทำดีมันก็ย่อมได้ดีเหมือนกันนะครับ ใครที่กำลังทำชั่วไม่ว่าจะเป็นทางกายทางปากทางใจ ขอให้เลิกซะเถอะ หันมาทำความดีกันดีกว่า นี่คือคำกล่าวของนายเผยชายพิการแขนเดียวที่ฝากไว้ เพื่อเป็นคติสอนใจให้คนบางคนที่กำลังคิดจะทำไม่ดีนี่ อาจจะสำนึกได้บ้างครับ ครับ